สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หุ้นกลุ่ม Growth อย่างกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย ปรับตัวดีขึ้นพร้อมๆกับหุ้นกลุ่ม Defensive อย่าง Healthcare หลังตลาดนะคะ เริ่มรับรู้ราคาความไม่แน่นอนเรื่องแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในเดือนนี้ได้ชัดเจนขึ้น โดยตลาดให้น้ำหนักการขึ้นดอกเบี้ยที่ 0.75% ในเดือนกันยายน ราว 90% แล้ว อย่างไรก็ดีนะคะ ตลาดยังจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะประกาศออกมาในวันที่ 13 กันยายนนี้ โดยทาง Capital Economics ประเมินว่าถ้าหากเงินเฟ้อพื้นฐานเพิ่มขึ้นน้อยกว่า 0.2% เมื่อเทียบเดือนต่อเดือน ก็มีความเป็นไปได้ที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.5% เท่านั้น ถัดมาที่ญี่ปุ่นมีการประกาศ GDP ไตรมาส 2 ที่ดีขึ้น โดยขยายตัว 3.5% ต่อปีเมื่อเทียบรายไตรมาส สูงขึ้นจากระดับในไตรมาสก่อนที่ขยายตัว 2.2% และดีกว่าที่ตลาดคาดที่ 2.9% โดยตัวเลขปรับดีขึ้นทุกหมวดนะคะ ด้านนายกคิชิดะประกาศมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม เพื่อลดผลกระทบจากเงินเฟ้อ เช่นการอุดหนุนราคาน้ำมัน รวมถึงการแจกเงินให้ผู้มีรายได้น้อย ซึ่งตัวเลขโดยรวมของมาตรการกระตุ้นนี้ยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจน อย่างไรก็ดีนะคะ บลูมเบิร์กคาดว่า GDP ญี่ปุ่นในไตรมาส 3 เนี่ยมีโอกาสอ่อนแรงลงได้ จากข้อแรกนะคะ อัตราเงินเฟ้อญี่ปุ่นมีโอกาสปรับตัวขึ้น จากค่าเงินที่เยนที่อ่อนค่ามากตั้งแต่ต้นปีนะคะ ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงมาแล้ว 24% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ข้อที่2นะคะ ภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง ทั้งนี้นะคะ หากพิจารณาด้านเทคนิคเนี่ย ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเริ่มดูดีขึ้น โดยดัชนี TOPIX ในสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง บริเวณ 1,930 จุดเล็กน้อยนะคะ แล้วมีแรงซื้อกลับโดยเราคาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบ 1,910 ถึง 1,985 จุด ซึ่งหากทะลุกรอบนี้ไปได้จะเป็นแรงส่งที่ดีค่ะ ด้านยุโรป ECB มีมติขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ถือว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งเดียวที่มากสุดในประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องจากการขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันของ ECB นะคะ อยู่ที่ 1.25% ทั้งนี้ ECB ยังระบุว่าอัตราเงินเฟ้อในยูโรโซนเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูง จากปัญหาวิกฤตราคาพลังงาน อาจมีบริษัทที่จำเป็นต้องปิดตัวหรือลดกำลังการผลิต เพราะค่าไฟเพิ่มสูงขึ้น หรืออย่างน้อยก็ปรับราคาสินค้าให้สูงขึ้น เพื่อชดเชยต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะคะ ราคาอาหารในยุโรปก็ปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์จากประเด็นความขัดแย้งรัสเซียยูเครน แม้ราคาอาหารโลกปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่ 5 ติดต่อกันแล้ว กดดันแนวโน้มเงินเฟ้อยุโรปนะคะ ทำให้ตลาดคิดว่า ECB จะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีก ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารในยุโรปพุ่งขึ้น 2.6% เทียบกับดัชนียูโรสต็อก 600 ที่ปรับขึ้นเพียง 1.1% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกหนึ่งประเทศที่ยังต้องมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเช่นกันนะคะ ก็คือไทยเราเองที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินเฟ้อไทยทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 14 ปี โดยเงินเฟ้อทั่วไปเร่งตัวขึ้นมาอยู่ที่ 7.86% เมื่อเทียบปีต่อปีในเดือนสิงหาคม สูงขึ้นจาก 7.61% ในเดือนก่อน โดยการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อนะคะ เกิดจากข้อแรกราคาอาหารโดยเฉพาะราคาเนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ และข้อที่ 2 ราคาหมวดพลังงานแม้จะมีการปรับตัวลงมาบ้างแล้วทำให้ในช่วง 8 เดือนแรกของปีนะคะ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยอยู่ที่ 6.1% สอดคล้องกับคาดการณ์ของกระทรวงพาณิชย์ที่มองว่าเงินเฟ้อปี 2022 จะอยู่ในกรอบที่ 5.5% ถึง 6.5% ทั้งนี้นะคะ มองว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มแตะจุดสูงสุดในเดือนกันยายนนี้ ก่อนที่จะค่อยๆชะลอลงในช่วงไตรมาส 4 ทั้งนี้นะคะ ทาง KBank Capital Markets ประเมินว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นกว่ากรอบเป้าหมายของ BOT มากเนี่ยจะกดดันให้ BOT จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ จะขึ้นดอกเบี้ยอีก1ครั้ง ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายณสิ้นปีอยู่ที่ 1% ค่ะ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เรายังคงแนะนำลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นผ่านกองทุน 1UJE และ KJP ภายใต้ธีม Laggard and Cyclical Upturn โดยในปีนี้หุ้นญี่ปุ่นมีแรงหนุนจากทิศทางการอ่อนค่าของเงินเยน และการเปิดประเทศในอนาคต รวมถึงนโยบายการเงินก็ยังคงผ่อนคลาย ยังไม่น่ามีการขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ ข้อที่ 2 แนะนำลงทุนในกองทุน ASP Legacy ซึ่งมีกลยุทธ์จับสัญญาณการซื้อขายรายวินาทีด้วยอัลกอริทึมเพื่อซื้อและขายหุ้นสหรัฐ จึงสามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ขณะที่ความสัมพันธ์กับตลาด รวมถึงความผันผวนก็ต่ำกว่า ข้อที่ 3 สำหรับนักลงทุนที่สามารถลงทุนได้ระยะยาว 7-9 ปีนะคะ แนะนำลงทุนในหุ้นนอกตลาดที่จะ IPO ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ ผ่านกองทุน KGPE 22B-UI ซึ่งเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง แต่ความผันผวนด้านราคาในระยะสั้นต่ำ เพราะราคาจะสะท้อนปัจจัยพื้นฐานอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking